การสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวของด้าน 3 ด้าน ในที่นี้เราจะสร้างสามเหลี่ยม ABC นะครับ โดยที่ด้านหนึ่งก็คือด้าน AB ยาว 5.5 เซนติเมตร เราก็ใช้สันตรงหรือไม้บรรทัดนะครับ ขีดเส้น ให้ได้ความยาว 5.5 เซนติเมตร หลังจากนั้นนะครับกำหนดชื่อให้เขาว่าชื่อส่วนของเส้นตรง AB ยาว 5.5 เซนติเมตรนะครับ กลางวงเวียนนะครับ ให้รัศมียาว 3 เซนติเมตร เมื่อได้แล้วให้จุดหมุนอยู่ที่จุด A นะครับ และเขียนส่วนโค้งให้มีความยาวประมาณหนึ่ง หลังจากนั้นครับให้จุดหมุนกลางวงเวียนก่อนนะครับ กลางวงเวียนให้ได้ 4 เซนติเมตรก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนจุดหมุนไปอยู่ที่จุด B พอได้ 4 เซนติเมตรแล้วนะครับ จุดหมุนอยู่ที่จุด B เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งแรก ให้จุดตัดใหม่นะครับ ชื่อว่าจุดตัด C หลังจากนั้นใช้ไม้บรรทัดครับ วัดระยะระหว่าง AC ซึ่งเราก็เห็นได้ว่าได้เท่ากับ 3 เซนติเมตรพอดี เขียนส่วนของเส้นตรงนะครับ เชื่อมระหว่าง A ถึง C ที่เราวัดได้ 3 เซนติเมตร เราก็ทำการเขียนระยะไว้ว่า 3 เซนติเมตร หลังจากนั้นครับ วัดระยะระหว่าง B กับ C ซึ่งเราก็เห็นได้ว่าได้ 4 เซนติเมตร และเขียนเส้นตรงนะครับ ระยะ BC เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้สามเหลี่ยม ABC นะครับ ตามที่โจทย์กำหนด โดยกำหนดความยาวด้านมา 3 ด้าน การสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวของด้าน 2 ด้าน และขนาดของมุม 1 มุม เราจะสร้างสามเหลี่ยมกขคนะครับ อันดับแรกสร้างส่วนของเส้นตรงก่อนนะครับกไก่ขไข่ยาว 3 เซนติเมตร หลังจากนั้นใช้ไม้ครึ่งวงกลมครับ หรือไม้โปรเทคเตอร์ ไปที่จุดกนะครับ แล้ววัดมุมให้มีขนาดเท่ากับ 40 องศาตามที่โจทย์กำหนด ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ หลังจากนั้นใช้ไม้บรรทัดครับ ไปทาบที่จุดกและเชื่อมโยงกับจุดที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ 40 องศา เขียนส่วนของเส้นตรงครับ ให้ได้ตามที่โจทย์กำหนดไว้ก็คือ 6 เซนติเมตร ต่อมาเราก็ให้ชื่อจุดนะครับ จุดใหม่นี้ว่าจุดคอควาย เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรงกคนะครับ ยาว 6 เซนติเมตร และมีมุมตรงนี้เท่ากับ 40 องศาด้วย หลังจากนั้นใช้ไม้บรรทัดครับ ที่จุดขอไข่กับคอควาย เขียนส่วนของเส้นตรงอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้สามเหลี่ยมตามที่โจทย์กำหนดให้แล้วนะครับ เราเขียนมุมโดยใช้วงเวียนนะครับ ปิดมุมนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ การสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวของด้าน1ด้าน และขนาดของมุม2มุม เราจะสร้างสามเหลี่ยม TUS นะครับ โดยที่อันดับแรกให้ US นะครับเป็นฐานยาว 4 เซนติเมตร เราสร้างส่วนของเส้นตรง US นะครับยาว 4 เซนติเมตร หลังจากนั้นนะครับเราใช้ไม้โปรเทคเตอร์หรือไม้ครึ่งวงกลมนะครับทำการวัดมุมที่จุด U ให้ได้มีขนาดของมุมนะครับเท่ากับ 70 องศา ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เราใช้ไม้บรรทัดนะครับ ทำการเขียนเส้นตรง จากที่จุด U นะครับ เขียนเส้นตรง ให้มีความยาวประมาณหนึ่งนะครับ เราก็จะเขียนส่วนของเส้นตรงกันปึ๊บให้มีความยาวประมาณหนึ่ง ตั้งชื่อนะครับ ว่าเส้นตรงเส้นนี้ ชื่อว่า UP มีขนาดเท่ากับ 70 องศานะครับ หลังจากนั้นครับที่จุด S เราก็จะสร้างมุมที่มีขนาดเท่ากับ 55 องศา เช่นเดิมครับ เราก็วัดมุมโดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์ให้ได้ 55 องศา หลังจากนั้นเราเชื่อม เราลากเส้นนะครับ เราลากเส้นตรง จากจุดที่เกิดขึ้นนะครับ และจุด S ก็ลากส่วนของเส้นตรงนะครับ มีความยาวประมาณหนึ่ง หลังจากนั้นครับเราให้เส้นตรงเส้นนี้นะครับ เขาชื่อว่า เส้นตรง SN ที่จุดตัดนะครับ เราให้จุดตัดเขาชื่อว่าจุดตัด T ซึ่งมุมนี้ที่เกิดขึ้นใหม่ก็เป็นมุมที่มีขนาดเท่ากับ 55 องศา เพียงเท่านี้เราก็จะได้สามเหลี่ยมตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราใช้วงเวียนนะครับ ลาก ปิดมุมนิดนึง นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จุด S เรียบร้อยครับ เราก็ได้สามเหลี่ยมตามที่เราต้องการแล้วครับ